สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Junta Channel ค่ะ ตำรวจพูดแล้วคดีน้องชมพู่ ฟังตำรวจพูดบ้างคดีน้องชมพู่ สำหรับเรื่องราวของน้องชมพู่ ต้องบอกเลยว่ายังมีกลุ่มคนจำนวนมากให้ความสนใจ ส่วนใหญ่ต่างก็เรียกร้องอยากให้ตำรวจออกมาพูดอะไรบ้าง ทำไมตำรวจเงียบ หรือไม่สามารถคลี่คลายคดีได้สำเร็จ และล่าสุดมีรายงานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่า ไม่มีการรวบรวมหลักฐานขอศาลออกหมายใดๆทั้งสิ้น อักษรย่อสตไม่จริง เช่นเดียวกับที่บอกว่าทีมสืบสวนเตรียมเสนอให้ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข พิจารณาออกหมายศาลรวบผู้ต้องหาลักพาตัวน้องชมพู่ก็ไม่จริง แต่ตำรวจยืนยันแบบนี้ มีบุคคลเป้าหมายกำลังหาพยาน หลักฐาน อย่างรอบคอบรัดกุม เร็วๆนี้จะมีคำสั่งบางอย่างเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่แน่นอน อย่างไรก็ตามเชื่อว่าเร็วๆนี้ต้องมีข่าวดีแน่นอนสำหรับคดีน้องชมพู่ ขอขอบคุณข้อมูล ข่าวช่อง 8 ค่ะ